เราไม่ชอบเสี่ยงโชคเลยอะ เราอยากทำมาแล้วเราอยากสวยเลย
อืม
เราอยากมั่นใจเลยว่าไม่พลาดแน่นอนตรงเป้าอะค่ะโซนหน้าผากเนี่ยคือตัดเลย
อืม อืม
ถ้ามองมุมข้างนะคะ เวลาที่เราเห็นมุมข้างอะหน้าผากจะตัดแคบลงมา ทีนี้พอเรารู้สึกว่า เอ้ย ระหว่างฟิลเลอร์ที่เป็นฟิลเลอร์แบบสังเคราะห์แบบที่อาจารย์ mention เมื่อครู่เนาะกับ biological filler ที่เป็นสารเติมเต็มจากเป็น multi cell เติมจากตัวเราเนี่ย
มาจากตัวเรา
อันไหนมันอันตรายน้อยกว่ากัน ด้วยความที่เพื่อนนะคะเติมฟิลเลอร์ที่เป็นฟิลเลอร์สังเคราะห์เยอะมาก ซึ่งก็มีทั้งเคสที่สวย แล้วก็มีเคสที่มีปัญหา บางคนแพ้เนี่ยต้องรีบกลับไปหาคุณหมอเพื่อให้ฉีดสลายออก
อืม
แต่สุดท้ายมันไม่ได้สลายครบทั้งหมด อันที่น่ากลัวที่สุดตาบอดค่ะทุกคน เกิดข้อผิดพลาดในขณะที่ฉีด สุดท้ายแล้วทำให้เขาสูญเสีย การมองเห็นไปค่ะ ซึ่งไม่สามารถกู้คืนได้
อันนี้มันมันเกิดจากมันรั่วเข้าไปในหลอดเลือดแดงแล้วมันก็ไปอุดที่ที่ตา
ค่ะ ซึ่งน่ากลัวมากเนาะ เราไม่อยากเสี่ยง ก็เลยเลือกตัดสินใจทำที่ที่มีประสบการณ์ค่ะ
คนที่จะใช้ในคนอายุประมาณสามสิบเราสามารถจัด contour ได้ด้วยนะฮะจัดให้มัน balance กันหมดเลยหน้าผากทำให้มันส่วนโค้งจมูกคางแก้มเพราะฉะนั้นก็จะแตกต่างไปจากคนอายุสี่สิบ หกสิบละลองเล่าให้ผู้ชมฟังหน่อย